เอ้ยเอ้ยวิ่งตามไม่ทันเอ้ยอุ้ยพี่โจ วิ่งตามไม่ทัน
เอ้าไอ้เหี้ยนี่รัดกูเฉยเลยไอ้เวนนี่
เป็นชั่วเลยวะ
โอ้ยหัวแตก
เอาว่ามันจะโดน
หัวแตกเลยเหรอปะจอ
พี่เล่นเกมมันจะโดนพี่โจพี่เล่นเกมมันจะโดนเฮ้ย โอ้โหโอ้โหพี่โจยิงเยอะมากเลย3 คนเลยอ่ะ
เฮ้ย ขอลายเซ็นหน่อยพี่ครับ
<laughs> แรงแก
โอ้พี่ปิ้งเวอร์ดูพี่ปิ้งเวอร์ว่ะ
ครับ
วิดูดิแรงแกเลยโหมือสั่นเลยพี่มือสั่นเลยว่ะ
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกโอ้ย
มือสั่นเพราะตกใจเหรอพี่
ได้ข่าววันเดือนแรงแกเลยนี่
มือสั่นอยากตบแกนอะไรเงี้ย
<laughs>
เกินไปน้องเกินไปเฮ้ย พี่ดันทั้งคืนเลยนะบอกก่อนนะ
เฮ้ยดันอะไรพี่
พี่ตีเหล็กทั้งคืนเลย
ใช่เหรอ
เนี่ยจนได้แกนอ่ะ แน่นอนถ้าอยากให้พี่แบกก็ยกมือขึ้นเนาะเดี๋ยวพี่แจกลูกอม
ลูกอมด้วย
ใช่แล้วไอ้จ๊อบมึงแต่งตัวอะไรของมึงอ่ะ
จะอาบน้ำยังไม่ได้อาบ พี่โจเรียก
จะอาบน้ำนี่ชุดลงอ่างเหรอ
กำลังเท่เลยเท่น้ำนมอ่ะอมน้ำปลา
คุ้นๆว่ะ เนี่ยเหลืองๆในข้ออะไรอ่ะไอ้ที่ปิดทองมาติดมึงหรือเปล่าเนี่ย ฮะใช่ปะ
ที่ปิดทอง
ไม่ได้เกินไปหรือเปล่าพี่โจพี่ว่าจอกลัวเหรอ
ยิงน้อยหน้าขาวเมื่อไหร่ไอ้จอร์จ
เดี๋ยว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 สู้ไม่ได้ก็ท้าจริงอ่ะพี่โจดูดิโอ้
ไง
สไนด์ว่ะ
อุ้ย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 โอ้มีคนตก
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
ตอนไหนเด็กเขาเล่นกันเขาไม่เล่นแล้ว
ทำยังไงก่อนพี่โจทำยังไงก่อน
พี่ขาจารย์
พี่โจล่วงกำแพงต่อหน้าจอเลยอ่ะ
กูจะถึงอยู่แล้วเมื่อกี้นี้
เอากระสุนเอากระสุนมีอยู่
กระสุน
อาจารย์มึงรอดูดีกว่าว่าระหว่างมือสไนแรงแกงกับแรงแพทอันไหนโหดกว่ากัน
ไม่มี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 
ไม่มีทนาย
ถ้ามีก็เอามาอยากจะลองเหมือนกันนะว่ะ
เอาว่ะเอาว่ะ
นี่เจอแล้วเจอแล้ว
อยากจะรู้เหมือนกันว่าติดอาจารย์นะใครจะแบบว่า
อาจารย์แบบ
โอเคเดี๋ยวหาให้โอเค
ไปฟาร์มหายเขาได้จัด
ได้ได้ได้จะหาแต่ได้เลย
อันต่อจากนี้อาจารย์ก็อย่าเพิ่งยิงเนาะ
อันนี้นี่มาบ้านนี้มาบ้านนี้มามีบาเลตกับเอ้ยมีบาเลตให้กระบอกหนึ่งมา
โอเคโอเคโอเคนี่มันศึกระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์เนี่ยว่ะ
อยากรู้เหมือนกันว่า อยากรู้เหมือนกันว่าศิษย์จะล้างกูหรือว่ากูจะตบลูกศิษย์
ฮะ จะตอบมึงนี่แหละไอ้จอร์จ
เนี่ยหาเลยบ้านแอลอ่ะกับตรงไอ้กันนั้นน่ะเจอเลยบาเลตอ่ะ
ปกติพี่เจอเขานินทาพี่บาโจแล้วนี่เวลาเล่นกับจอร์จอ่ะไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่หรอก
กูไม่ได้เล่นมึงตั้งนานแล้วไอ้จอร์จมึงอย่าชั่ว
วันนี้ก็ลองกันไปเลยบอกว่าโบเวลาพี่เจอจริงได้พี่เจอชอบขิงพี่โจบอกว่าเนี่ยเห็นปะอาจารย์น่ะไม่ได้ครึ่งของพี่เจอแต่บอกเงี้ย
ไม่ได้เล่นมึงเป็นปีนะ
จอร์จบอกว่าจริงเหรอจริงเหรอพี่เจอบอกว่าจริงดิจอร์จถามอีกว่าแล้วถ้าอาจารย์ได้ยินอาจารย์เขาจะเสียใจนะพี่บอก
ตอนไหน กูไม่อยากแข่งอาจารย์แล้วกูอยากลองกับมึงอ่ะตอนเนี้ย ไม่ไหวแล้ววะ
เฮ้ย มีตัว
ตั้งโล่ตั้งโล่ เหมือนที่เคยสอนไว้ไง
เอาไหมน้อง
จานไปแล้วไปแล้วหนึ่ง
เอาไปเลขเหรียญเอาไปเลขเหรียญเจ้าเอาเหรียญไปเลขเจ้ามี6เหรียญ
เดี๋ยวมาดิ
ปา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  ได้ไม่เป็นข้ออ้าง
คืออาจารย์ประทัดยาวน่ะ
ปาปาปา
มาแนวมาแนวมาแนว
ขยับไปแลกขยับไปแลก ปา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 6เหรียญเอาปาปา
จานเกินไปเปล่า
มันไม่ตายได้ไงวะ
ทำไป2-0ครับโอ้นี่ยังไม่เริ่มนะ2-0แล้วถ้าเริ่มไปจะ20-0หรือเปล่าวะ
นี่ Barrett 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 ตัวนี้มี Barrett
ให้ไปเลยให้เขาเลย
ได้แล้วได้แล้วพี่ได้แล้ว
สองบอกเลยเหรอ
ใช่ใช่
น้อยหนึ่ง
กู้ไปแล้วว่ะเริ่มเกมหน้าได้ปะ
โอ้วันว่ะพี่วันว่ะไม่ไหวว่ะ
มีกระสุนไหม
โอ้ย
เฮ้ย
น็อกน็อก
อุ้ยป่าโจแม่นจัง
โอ้โคตรแม่นเลยอยู่โคตรไกลหันหลังมาช่วยเพื่อนด้วยไม่มัวแต่เก็บของโอ
สุด
้สุดยอดเลย
ยอด
เหมือนเอาอะไรแกมาฆ่าไอ้เหี้ย
ของจริงว่ะกูจะไม่เล่นไก่จอแล้ว
จมพี่พาโจปิดต้นน้ำปะ
มึงไม่ผิดหรอกกูอยากลองกับมึงอ่ะ จานกันมาว่าจานไปไหนเฮ้ย
สเกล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 
เออ แยกตัวออกไปคิวออกไปคิวอยู่รวมกันแล้วเดี๋ยวมันหารคิวใช่ไหม
แล้วกลับมาทำไม
อยู่ด้วยกันปลอดภัยนะเว้ยจานจานไปไหน
แล้วกลับมาทำไม
ไม่อยู่ด้วยกันมันปลอดภัย
ก็มีตรงไหนแยกคู่ได้เนี่ย
ไปรักกันก็ดี
มีคิวอีกที่หนึ่งจัดไป
ตายเลยอันนี้
โอ้ย
โอ้ยิงอีกแล้วเหรอโอ้พี่โจยิงอีกแล้วว่ะ พี่โจโคตรเก่งเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ว้าว โอ้
อยู่ในการหาคิว
โอ
โอ้พี่โจอีกแล้วว่ะ
้
สุดยอด
เอากระสุนมาอ่ะเดี๋ยวเอากระสุนให้พี่จอร์ดอ่ะพี่เจิดอ่ะ
มานี่มามานี่มา
มีแต่มีอยู่9นัดนะ
สุดยอดจริงเนี่ยพี่โจโคตรเก่งว่ะ
พี่กำลังแกล้งให้ผมเหมือนกันจอด
เออมีคนติด เอามีเล่นเกมด้วยเหรอที่เราอ่ะ
<laughs>
มีครับมีครับมีครับ แต้ม 4,000เลยนะครับ
ลืมไปลืมไป
โอ
อุ้ย้
มันเป็นเล่นไป ของจริง
อุ้ย
ใครยิงใครยิง
ไปยิงว่ะ เขาเริ่มยิงแล้วป่ะ
กูอยากไปกับอาจารย์เลยว่ะ ไม่ได้ยิงเลยว่ะ
มันยิงไปไหนวะ
สุดท้ายเขาเรียกหาอาจารย์ว่ะ
กลางน้ำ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 
อาจารย์ จานนี้หมดแล้วว่ะ
พี่โจยิงอีกแล้วว่ะ
ตามมาทำไมอ่ะ
พี่โจเก่งนะวะ
จานเบาเบาเดินไปไหน
ยิงมันไง
เป็นคนจริงจอร์จ โอ้เนี่ยดูดิดูดิเวลายิงไม่ยิงแล้วมายิงเพื่อนอีกโอ้
ถนัดอะถนัดไอ้จอร์จทำไมหรอ
โอ้ยิงเพื่อนว่ะโอ้
ถนัดว่ะถนัดว่ะโทษทีว่ะจอร์จทำไมหรอ
โอ้อะไรเนี่ยว่ะ
ไอ้จอร์จไม่ยิงเลยหรอจอร์จ
เดินแบบ cover แต่ cover
ใส่ cover อะไรมึงไม่ยิงเลย
cover เพลง
พอมียังมาพังทลา
นั่งเล่นกันได้นะจอร์จปล่อยไปก็ได้นะ
พี่โจจงมาให้แล้วเดี๋ยวพี่โจงอน
ไม่อยู่เนี่ย
พี่วิ่งดูดิเขาวิ่งคู่กันเลยอาจารย์กับลูกศิษย์อ่ะ
อ่าธรรมดา
ได้ธรรมดา
เขาแข่ง กันอยู่เขาแข่งกันอยู่เขาแข่งกันอยู่ไง
วิ่งคู่กันเลยวิ่งคู่กันเลยว่ะเอา
อย่าเรียกอย่างนี้
คือแบบถ้าใครไม่ยิงโดนหัวยิงโดนนัดแรกนัดสองต้องร่วง
ว่ะ ใช่ใช่ใช่ว่ะว่ะ
แยกกันเลยจอร์ด
โอเคโอเค
จอร์ดยืนคุมรังแกไหมอย่ารังแกได้คิวใช่ปะ
ได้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 ไม่เดี๋ยวจะไปช่วย
โอ้
หาจังหวะไว้จอร์ดหาจังหวะไว้
ช่วยจริงๆว่ะ
มีไอวอลบนลงรถอ่ะ ยิงอยู่ ยิงตีอื่นอยู่
เราได้รับภารกิจมาว่า ไอ้รัดคิวเล่นเกมว่ะเอ้ยเอ้ยวิ่งตามไม่ทันเอ้ยอุ้ยพี่โจ
เอ๊ะ จูไว้จูไว้
วิ่งตามไม่ทัน
เอ้าไอ้เฮียนี่รัดกูเฉยเลยไอ้เวนนี่
อย่างชั่วเลยวะ
โอ้ยหัวแตก
เอาว่ามันจะโดน
หัวแตกเลยเหรอปะจอ
พี่เล่นเกมมันจะโดนพี่โจพี่เล่นเกมมันจะโดนเฮ้ย โอ้โหโอ้โหพี่โจยิงเยอะมากเลย3 คนเลยเหรอ
เดี๋ยวให้รังแกแบกอ่ะจอร์ด
เฮ้ยเฮ้ยแรงแกยิงหัวหนาเมื่อกี้นะ
โอ้ลาดคิวว่ะเล่นเกมลาดคิวจอดพี่โจดูดิ คนลาดเลย
คนละแหละเลย
แบะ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 
เออใครหัวล้อวะ
แบะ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 
ขวามือมีตัว โดนไปนั้น อุ้ยสุดว่าไอ้โจอย่างแม่น
โอ้แม่นมากนี่ขนาดจออยู่โปจินกยังเห็นเลยว่าแม่นน่ะก็อยู่พีค
จอนอย่างมั่วเลยว่ะ จอนไม่ยิงเลยเหรอจอน
ยิงอะไรวิ่งตามพี่เนี่ย
นี่มาตามกูทำไมน่ะ
ก็พี่โจสั่งมา ตามต้อยต้อยต้อยเลยเนี่ย
ถ้าพี่โจสั่งให้มันกินขี้อ่ะ
อ่ะไม่ไปดิแต่ไม่แน่นะจะรักพี่โจพี่โจสั่งอะไรเราทำหมดแง่ม
กินขี้อ่ะนะกินขี้ก็กินเหรอ
กี้มันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยอ๋อใครกินข้าวอยู่กับโต๊ะด้วยครับพี่เจอคนเดียวเลยไม่เกี่ยวกับจอร์จพี่โจตอนนี้จอร์จอยู่ห่างพี่เจอ2 เมตร
ตามมาน้อง
กำลังวิ่งตามอยู่2 เมตร พี่โจพี่เจิดเข้าบ้านไม้
โอเคอมไว้จอร์ด
โอเค กำลังวิ่งเข้าบ้านแอล วางให้ตะบอดทิ้งหนึ่งลูก สองลูก
โอ้ยยิงอย่างเงี้ยเหรอ
เหี้ย
ทิ้งแล้วโอ้
โอ้ยมันอยู่บนป้อมเหรอ
จ่าเกินไปจาน
เจาะไอ้แล้วเจาะไอ้แล้วล้มสองว่าโอ้โห
เหี้ย
ของจริง
ตอนนี้กูเหมือนกูโดน3-1อยู่อ่ะ
คือชื่อแต่พี่โจขึ้นน่ะยิ้มยิ้มมาเลยนะยิ้มเฉยจ้าไม่เห็นขึ้นเลย
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
อ้าวขึ้นอีกแล้วว่ะ
กูบอกแล้วว่าตีกูไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยเรียกไปไหนเจอ
กูไม่อยู่แล้วว่ากูโดน3-1อ่ะตอนเนี้ย
จอร์ด cover ไว้จอร์ดจอร์ดตามไปมาจอร์ด
น้องโยเขาจะติดอยู่ไม่ปล่อยแล้วคิวคิวนี้ก็ไม่ให้ เป็นไง
คือไม่มึงจะลาสักคิวเลยนะจอน
ไอ้จอร์ดเวลาจะยิงกับไม้บอลโอเคปะไม้บอลจากหน้าจอร์ด
โอเคโอเคโอเค
ไหนจอร์ดทำไงวะจอร์ดไหนทำไงวะ
อ้าว จะรักพี่เจิดนะแต่พี่โจสั่งมาทำไงก็ได้ทำตามพี่โจไม่ได้
จอไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันไหนไม่มีโจนะเจอกูแค่นั้นเองกูจำด้วยแล้วกูจำด้วยแล้วกูจำด้วย
โอ้ย วันนั้นเนี่ยก็ไม่จับขอโทษ <laughs> พี่เจิดมันเป็นรายวันไปดิวันนี้ก็เรื่องของวันนี้พรุ่งนี้ก็เรื่องของวันพรุ่งนี้
มา กูละ ตลอดตลอดตลอด
เฮ้ยปั๊ม
เฮ้ย เข้าหัวอีกแล้ว
นี่23ตัว
<laughs>
ยิง23ตัวเลยเหรอ เกินไปปะวะ
โอ้ย23
ยิงโคตรเยอะ
อ๋ออ๋อเกินไปว่ะ damage 12,000เกินไป
สวัสดีครับ ก็อย่าลืมมาติดตามโจที่ Nimo TV ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Nimo TV มารับชมโจที่ live stream ได้นะครับผม
We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare.